เราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
เขาบอกอย่างนี้นิสลาเรื่องของพญานาคที่คำชะโนดเนี่ยเขาบอกว่าพญานาคเนี่ยก็เป็นผู้ที่เป็นเจ้าผู้ครองนครใต้บาดาลเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ
อือฮึ ค่ะ อืม
มีด้วยกันสองกลุ่ม
ยังไงคะ
นะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ฝั่งลาว
อือฮึ
อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งไทย
ค่ะ
ฝั่งไทยก็ก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยพระเจ้าศรีสุโธหรือพญานาคราชไทยนะฮะอีกฝั่งของลาวก็คือพญาพญานาคราชสุวรรณา
อือฮึ
อันนี้อยู่ฝั่งลาวเขาบอกว่าอยู่กันคนละเมืองเนี่ยการทำมาหากินเนี่ยต้องแบ่งกันนะ
อ้าว ทำไมอะคะ
สมมุติว่าวันนี้พญานาคราชของไทยจะออกไปข้างนอกไปทำมาหากิน
อือ ๆ ๆ ๆ
ฝั่งลาวเขาจะรู้นะเขาก็จะหยุดไม่ออก
อื
เออแปลกไหมอันนี้ตำนานเขาเล่าขานกันมาจริงหรือไม่อันนี้ต้องไปศึกษากันเองต้องมีข้อตกลงกันนะครับ
ม อา ค่ะ อือฮึ ๆ
ถึงจะออกไปได้ไม่งั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีถึงว่าอาจจะสู้รบกันได้นะครับงั้นเรื่องราวต่างๆตรงนี้แปลกแล้วเรื่องของคำชะโนดอันนี้เป็นเรื่องเล่าขานตั้งแต่ในสมัยโบราณโบราณจนกระทั่งปัจจุบันนี้เลย
ค่ะ
เขาบอกว่าที่ใต้บาดาลที่คำชะโนดเนี่ยเขาจะมีการประกวดชายงาม
ยังไงคะ
ปกติเราเห็นจะเขาประกวดสาวนะ
อา ใช
นี่เขาประกวดชายงามแต่เมื่อมีการประกวดชายงามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่คำชะโนดเนี่ยก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งฮะหายไปจากบ้านลึกลับเลย
่ อือฮึ อืม
หนึ่งวันเต็มๆฮะ
ค่ะ ไปไหนอะ
ชื่อคุณคำตา
อะฮะ
ตอนนั้นไม่มีใครทราบว่าคุณคำตาหายไปไหนจนกระทั่งคุณคำตากลับมาถึงรู้เขาบอกว่าพญาศรีสุโธเนี่ยชวนให้เขาลงไปใต้บาดาล
อือฮึ
ไปเป็นผู้ประกวดชายงามพอกลับขึ้นมาหนึ่งวันเต็มๆฮะประกวดเสร็จแล้วกลับขึ้นมานุสลา
อืม ค่ะ
ชาวบ้านก็ถามเลยโอ้โหนี่ไปไหนมาโอ้โหเนี่ยญาติพี่น้องตามหากันเยอะๆเขาว่าเขาลงไปด้านล่างเนี่ยเขาลงไปด้วยแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนการหลับอะ
ว่า อืม
หายไปเลยเขาบอกข้างล่างเนี่ยเมืองสวยงามมาก
อือฮึ
มีการประกวดโอ้โหชายหล่อๆทั้งนั้นเลยประกวดมีการตัดสินเขาก็ชนะเสร็จแล้วเขาก็กลับขึ้นมาพอกลับขึ้นมานุสลาฮะเขาอยู่เป็นมนุษย์ไม่ได้แล้วฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ฮะแล้วเขาเป็นคนเดียวฮะที่คำชะโนดที่ที่เคยลงไปใต้บาดาลที่เกาะคำชะโนดแห่งนี้
อ๋อ ค่ะ
ปัจจุบันท่านคำตาผู้นี้นะครับบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แต่ว่ามรณภาพไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยจะได้มีโอกาสไปพูดไปคุยกับเขา
ค่ะ
ว่าเรื่องของคำชะโนดนั้นสุดยอดขนาดไหน
อือฮึ
นะครับอือหือนุสลาฮะ
อืม ใช่นะคะ นี่แค่เรื่องราวที่นี่นะคะอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรายังไม่หมดเท่านี้พี่หนุ่มจะไปต่อเลย
อย่างฮะนุสลา เมื่อสักครู่นี้เราไปละสุดนั้นเราก็กลับเข้ามาในตัวเมืองมั่งเพราะว่าไปอุดรธานีเนี่ยในตัวเมืองก็มีความสำคัญนุสลา
อือฮึ
เขาบอกว่ามาตัวเมืองเนี่ยจุดแรกเลยนะฮะคุณต้องไปที่ศาลหลักเมือง
ค่ะ
ศาลหลักเมืองที่นี่เขาสร้างในปี สองพันห้าร้อยสอง ฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับใครที่จังหวัดไหนเมืองไหนอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะสร้างศาลหลักเมืองต้อง
อืม
ทำหนังสือกราบบังคมทูลขอความกรุณาทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ในวันสร้างเนี่ยน้องน้องอิสราเขาก็มีพิธีอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรี
ทำไมคะ
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม
ค่ะ
นะครับก็คือถ้าชื่อพระนามเต็มๆของของท่านก็คือพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงพระประจักษ์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็คือพระนามเต็มของท่านคือแน่นอนว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณในการสร้างเมืองอุดรธานีนั่นเองเขาก็อัญเชิญ ดวงพระวิญญาณของท่านให้มาสถิตณที่เสาหลักเมืองแห่งนี้
ค่ะ
งั้นเสาหลักเมืองที่นี่เขาก็สร้างโดยไม้ประจำชาตินั่นคือไม้
อืม
ไม้ที่เรียกกันว่าทางอีสานเรียกว่าดอกคูณก็มือคือไม้
อืม
ชัยพฤกษ์หรือว่าราชพฤกษ์นั่นเอง
ค่ะต้นชัยพฤกษ์นะคะ
นะครับ ต้นชัยพฤกษ์ตรงนี้นะครับก็คุณก็ไปสักการะบูชาได้
อ่า ต้นต้นตกลงต้นอะไร ต้นราชพฤกษ์
เออต้นราชพฤกษ์ขอไปต้นราชพฤกษ์ก็คือดอกคูณนี่แหละ
อ่า ค่ะ
นะครับที่นี่นะครับในส่วนที่หนึ่งเนี่ยน้องฉลาถ้าเผื่อคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องไปที่นี่แหละนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งอีกที่หนึ่งก็คือศาลปู่ย่า
อือฮึ
ศาลนี้ในการสร้างเนี่ยชาวจีนเขาสร้างขึ้นมา
ค่ะ
ศาลปู่ย่าเนี่ยน้องฉลาฮะในช่วงเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนเกี่ยวกับจีนต่างๆเนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะคนไทยในประเทศไทยนะที่ไปสักการะบูชาศาลปู่ย่าที่อุดรธานี คนต่างประเทศฮะ ที่มาจากประเทศจีนเนี่ยถ้าเขาเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเขาจะต้องมาที่อุดรธานี
ค่ะ
แล้วมานมัสการที่ศาลปู่ย่าแห่งนี้
อือฮึ
พี่หนุ่มก็ไปมาแล้วสองครั้งเขาบอกการสร้างที่นี่เนี่ยเขาสร้างด้วยเขาเรียกอะไรเขาเรียกเอ่อเถ้าอะเถ้าธูปอะ
อืม
มาสร้างแล้วก็มาเป็นเรียกว่าศาลปู่ย่า
ค่ะ
อันนี้สองที่แล้วนะครับถ้าคุณจะไปที่ตัวเมืองอุดรธานีเนี่ยคุณต้องไปให้ได้เลยครับไปสักการะบูชาศาลหลักเมืองแล้วก็ศาลปู่ย่าของอุดรธานีนะครับ
ค่ะ
น้องนิสลาพูดถึงเรื่องของบุญเรื่องของกุศล
อือฮึ
ไม่มีใครสามารถจะไปบอกท่านได้หรือจะไปบังคับท่านได้ว่าต้องไปทำบุญที่นู่นที่นี่แต่เขาบอกว่าถ้าไปอุดรธานีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณไปไม่ถึง วัดหนึ่งวัดอยู่วัดหนึ่งอยู่ในตัวเมืองอุดรธานีเนี่ย วัดมัชฌิมาวาส
อือฮึ
วัดมัชฌิมาวาสเนี่ยจำให้ดีนะครับที่บอกสองครั้งเนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวท่านจำไม่ได้ที่นี่มีพระพุทธรูปเก่าแก่มากเลยนุชลา
ค่ะ
ถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอุดรธานีมาเนี่ย นานแสนนานโดยประวัติไม่ได้บอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยใครเป็นผู้สร้าง
อ๋อ
แต่เป็นลักษณะของพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยหินหยกอ่ะ
ค่ะ
หินหยกจะเป็นสีขาว
อืม
ไม่ใช่ไม่คือหยกเนี่ยก็จะเป็นสีเหมือนสี เขียวเขียวมรกตใช่ไหมแต่นี่เนี่ยเขาบอกเป็นสีขาวแกะสลักมาประดิษฐานอยู่ที่วัดมัชมัชฌิมาวาสแห่งนี้เนี่ย
อ่าใช่ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าองค์ท่านเล็กอ่ะ พอองค์ท่านเล็กปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยสร้างเป็นพระพุทธรูปหน้าปรกขึ้นมาแล้วก็อัญเชิญพระหยกเนี่ยประดิษฐานภายในองค์พระพุทธรูปองค์นี้
อ๋อ ค่ะ
ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถ แต่ที่น่าทึ่งอะไรทราบไหม
อะไร
เขาบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย หนุ่มและสาวจะไปสักการะบูชากันมากที่สุด
ทำไมอ่ะ
แหมอย่างพี่หนุ่มเนี่ยถ้าเป็นโสดนะอยากจะมีคู่สักหน่อยหนึ่ง
เราไปที่นี่
เอาไปนี่แหละที่วัดมัชฌิมาวาสนี่แหละไปนมัสการหลวงพ่อหยกหรือว่าหลวงหลวงพ่อหน้าปกเนี่ยนะ
อืม ค่ะ หมายถึงว่าใน
อืม
ในสมัยต่อไปใช่ไหมเวลาที่จะเจอใช่ไหมคือที่ที่ที่คุณจะไปนี่คือคุณจะบอกงี้ใช่ไหมอืม
เออ คืออย่างนี้เขาบอกว่าทำไมถึงเป็นหนุ่มสาวเขาบอกว่าเรื่องของความรักเนี่ยต้องไปนมัสการที่นี่และเวลาคนที่จะไปบูชาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนำดอกไม้ต้องเป็นสดนะ
อืม ทำไมอะคะ
ดอกบัวต้องสดและคู่ ดอกดาวเรืองต้องสดและเป็นคู่
อืม และกูฮูอ่า
เทียนคู่ไหมอ้าวคู่อะไรก็แล้วแต่เวลาคุณไปขอพรที่หลวงพ่อหน้าปรกเนี่ยนะ
คู่ด้วย
คุณต้องไปเป็นคู่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้ชาย ให้คุณตักน้ำมนต์เนี่ยใน บริเวณด้านหน้าท่านเนี่ยแล้วไปด้วย
อืม
สมมุติสมมุตินะสมมุติอันนี้ไม่ใช่สมมุติสมมุติว่าพี่หนุ่มเนี่ยรักน้องนิดคือเรารักชอบกันนะไม่ได้ไม่ได้ทำในเรื่องของมนต์เสน่ห์นะก็เจอน้องนิดปุ๊บก็หยิบน้ำมนต์เนี่ยเอาพรมเพื่อเป็นสิริมงคลซะหน่อยเนี่ย
อ่า อ่าอ่า สิริมงคล ไม่ไม่แล้วคุณอะถามดิฉันป่ะว่าดิฉันชอบคุณไหม ฮะถามจริง
สมมุติสมมุติ
เอาจริงๆอันนี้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 ให้ถามด้วยนะคือไม่ใช่ว่าต่างคนต่างว่าเออชอบกันคือชอบเขาฝ่ายเดียวคือต้องมีใจให้กันด้วยนะเออ
เอ อเออ เออ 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 ใช่ อ่าต้องมีใจด้วยนะครับอ่านะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสองคนเนี่ยจะได้แต่งงานกัน
อ๋อ
อืมเสร็จแล้วก็เมื่อคุณได้สมความปรารถนาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมาแก้บนในสิ่งหนึ่งที่เป็นคู่อย่างที่บอกนะฮะ
อ่า
ขนมคู่
อ่า
อ่าเทียนคู่
อ่า
แต่ต้องมีดอกไม้ต้องเป็นดอกไม้สดเท่านั้น
อือหือ
ดอกไม้แห้งๆๆจะมาไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ไม่ทันละค่ะพี่หนุ่ม
เหรอ
สำหรับพี่หนุ่มนะถ้าพี่หนุ่มหมายปองหมายปองใครเอาไว้ใช่ไหม
แหม แหมสักนิดไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้
หรือถ้าเมื่อกี้นี้ผู้ชายใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าเป็นผู้หญิง เหมือนกันน้องสลาฮะ
ทำไมคะ
ก็ทำเหมือนกันไง
อ๋อ
ทำเหมือนกันว่าน้องสลาอาจจะชอบใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วก็ทำเหมือนกัน
ไม่ทันแล้วค่ะพี่หนุ่ม
นะ
ไม่ทันละนะเออ
เหรอ แหมน่าเสียดาย
เอา
น่าเสียดายส่วนหนึ่งอันนี้คือพอพี่หนุ่มอ่านศึกษาประวัติปุ๊บเนี่ยเอ๊ะไม่ได้ละ
อ่าต้องเล่าให้ฟังใช่ไหม
จะต้องนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังของเราฟังไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตกข่าว
อ่า อ่า
งั้นถ้าเผื่อคุณมีโอกาสเดินทางไปที่อุดรธานี
อ่า
อย่าลืมไปตามที่พี่หนุ่มบอกเด้อซิบอกให้
อ่ะ
อ่า
พักกันก่อนค่ะช่วงนี้และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเดินทางกันต่อค่ะ
ครับ